สวัสดีครับ ก็มาอยู่เกม Roblox Map ToiletTowerDefense นะครับ คลิปนี้ก็จะพามาทัวร์ให้เห็นความเกลือของผมนะครับ ปรากฏว่าก็ยังเปิดไม่ได้นะครับ แต่ก็ไม่เกลือสักทีเดียวนะครับ ก็ได้ระดับ Mythic เรียกว่าอะไรดีล่ะ มันคลีคลิริโตะเหรอเวอร์ชันอัปเกรดเหรอครับ ใน map นี้เรียกว่ากริดครับ Cameraman ใช่ไหมครับ ก็ได้ตัวนี้มานะครับ ผมก็ไม่รู้ความเก่งกาจเท่าไหร่นะครับ นี่ผมยังยังเก็บได้แค่ระดับของกิจกรรมเนี่ยยังแค่ระดับสามสิบเก้านะครับ ยังไม่ถึงห้าสิบเลยครับ ยังไม่ได้มีเวลาเว้นเวลาเล่นยาวๆเลยนะครับ ก็จะพยายามเก็บไม่ถึงห้าสิบนะครับ เพราะว่าก็ได้เห็นคนอื่นเขาได้มากันหลายคนแล้วนะครับ ผมก็อยากได้บ้างนะครับ ไอตัว unit กิจกรรมนะครับบอสสุดโหดนะครับ ไม่รู้โหดขนาดไหนนะครับ แต่ผมก็ยังคงใช้พลัง ดี เจ Speakerman นะครับ กับพลัง Santa ที วี Man นะครับ ตัวปั๊มตังของผมนะครับ สองตัวนี้คือพาผมไปได้ทุก map นะครับ <laughs> เป็นตัวพลังสายฟรีที่ผมชอบมากครับ นี่ครับ คือสายฟรีมีที่ยืนครับ เพียงสองตัวนี้ครับ นี่ครับ นี่ตอนแรกผมก็จะสร้างตัวปั๊มตังไว้แถวตรงกลางก่อนนะครับ แล้วจากนั้นผมก็จะสร้าง ดี เจ Speakerman ซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ แล้วแต่ จากนั้นก็รอเงินเด้งสักนิดนึงนะครับ นี่ครับ ก็ไม่รู้จะวางไหนนะครับ ก็จะวางไปทางขวาบ้าง แต่ส่วนมากผมจะวางทั้งสองฝั่งครับ ก็แล้วแต่ใครชอบครับวางไหนก็ได้นะครับ หลังจากที่เปิดหา map เอ้ย เปิดหาไอ้ใน map นี้ชื่อ Cinema ใช่ไหมไอ้ตัว Titan ที วี Man อัปเกรด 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 Titan ที วี Man ผมยังก็ยังเปิดไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะพยายามเปิดให้ได้นะครับ สงสัยต้องดองเป็นแสนละ หลังจากที่ผมสร้าง ดี เจ Speakerman นะครับ ด้านขวาครบแล้วซ้ายขวาบนแล้วผมก็จะมาสร้างตรงนี้ครับ ตรงระหว่างกลางกลางล่างนะครับเนี่ยขอเรียกว่ากลางล่างนะครับเนี่ยนี่ครับไอตัวเล็กตัวน้อยนี่ก็บ้านไม่น่าบึ้มนะครับ ปล่อยได้เลยครับสบายใจครับ หลายๆคนน่าจะรู้เทคนิคกันแล้วนะครับ ส่วนคนที่จบเร็วๆก็เขาน่าจะมีตัวโหดๆนะครับ ตัวโหดพวกระดับ godly อะไรประมาณนี้ครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาใช้ set combo อะไรกันนะครับ ส่วนผมก็พึ่งตัวตัวพลังสายฟรีเนี่ยครับ ดี เจ Speakerman นะครับ หากินกับตัวนี้แหละครับ ในการที่เราจะไปฟาร์ม map ธรรมดาระดับ Nightmare หรือระดับ Hard นะครับ เพื่อสะสมเหรียญนะครับ อ้อแล้วที่ผมเปิดได้ระดับ Mythic มานะครับ ก็มีมีผู้เล่นนะครับ ไม่อยากเอ่ยนามนะเขาบอกให้ ถ้าเกลือนะก็ลองลองใช้ขวดดูเขาเรียกขวดเลยนะ ขวด lucky ใช่ไหม เพิ่มตั้งศูนย์จุดเท่าไหร่นะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งใช่ไหมเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง เออ มันก็จะได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ หรือเปล่านะครับ ผมก็ยังเกลือรับประทานอยู่ดีครับ แต่ก็ยังดีนะครับได้คิริโตะมานะครับ ผมขอเรียกคิริโตะนะ คิริโตะเวอร์ชั่นขี่อะไรนะ ขี่อะไรสักอย่างนี่แหละอ่ะนี่ครับ หลังจากที่ผมลองเล่นๆสักตาสองตานะครับก็ตีเร็วดีนะครับ แต่แบบแต่ระยะ skill มันก็ หรือระยะทำ damage เนี่ยมันก็ยังไม่สู้ดีเจนะครับดีเจตอนนี้ยังยก สำหรับผมยังยกให้นะครับ เพราะว่าด้วยความไกลกับตี เกือบเท่าไหร่สองร้อยเจ็ดสิบองศาใช่ไหมถึงหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ ผมก็ไม่ได้วัดนะครับ ของดีเจ Speakerman ลักษณะมันเป็นลักษณะแบบโค้งอ่ะโค้งเกินหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับหักมาจากด้านหลังอ่ะ ระยะการปล่อย skill หรือ damage หรือคลื่นเสียงนะครับ น่าจะ น่าจะไกลสุดไกลทุก unit แล้วนะเห็นเขาว่านะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะ นี่ครับผมก็จะมาต่อนะครับ ผมก็จะเน้นอัพ อัพตังให้เต็มก่อนนะครับ แล้วก็แบบสลับกับ ดี เจ นะครับ พอ ดี เจ เสร็จผมก็อาจจะไปสร้างตัวไอ้กริด Cameraman นะครับ ตัวที่เพิ่งได้มาใหม่นะครับ มาลองใช้หน่อยครับ เนื่องจากเขาเปิดได้มานะก็ใช้หน่อย แต่เอาไว้หลังๆนะครับ เพราะว่าผมก็จะเน้น พลัง ดี เจ Speakerman ก่อนครับ นี่ครับก็ลองพยายาม คำนวณตังค์อยู่นะครับ บางทีก็ลืมเหมือนกันนะครับ บางทีไปดูอย่างอื่นด้วยนะครับ บางทีผมเล่นไปเนี่ยผมก็ดูอย่างอื่นด้วยนะครับ เพราะว่ามันแบบนี้ถือว่า ถ้าเรามี unit ที่เอาอยู่แล้วยังไง เราก็ผ่านครับ เราก็สามารถสวิตช์หรือสลับไปทำอย่างอื่นได้นะ นี่ เห็นไหมครับนี่ อัพยังไม่เต็มเลยก็เริ่มอยู่แล้วเวลสองเวลสามก็อยู่นะครับ ใน wave แรกประมาณถึง wave ยี่สิบนะครับ เท่าที่ ผมทดลองเล่นดูนะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าครับสบายเลย ดีเจแค่สามตัวครับนี่กลาง ซ้ายขวาแค่นั้น แล้วก็ตัวปั๊มเงินแค่นี้ครับ แบบอัพเต็มนะ จากนั้นพอน่าจะ wave ประมาณยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าขึ้นไปเนี่ยก็ต้องเริ่มสร้างให้มันเยอะแล้วครับ ไม่งั้นก็จะเอาไม่อยู่นะครับ เห็นไหมครับนี่ยังสบายๆอยู่เลยครับเนี่ย ขณะที่เลเวลสามนะครับเนี่ย อันนี้ผมก็สลับกับอัพตัวเงินนะครับ เรียบร้อยครับ ผมอัพแม็กตรงกลางก่อนนะครับ เพื่อกันชัวร์นะครับ บางทีผมแบบทำเร็วๆแล้วสลับไปทำอย่างอื่นบางทีก็ มีหลุดเข้าบ้านนะครับ อย่างเช่น wave ละสี่เจ็ด สี่สิบเก้าอะไรเงี้ย <laughs> มีตัวหลุดไปบ้านบึ้มเลยครับ เห็นไหมครับนี่สบายๆเลยครับ เดี๋ยวผมต้องแบบสะสมเหรียญ เยอะๆก่อนนะครับ แล้วก็จะใช้ขวดเหมือนที่เขาแนะนำมานะครับ มีผู้แนะนำมานะครับ ใช้ขวดลัคกี้ก็ถือว่าได้ผลนะครับ โอ้แต่มัน หมื่นสี่เหรียญเนี่ยใช้ ขวดหนึ่งก็ได้ระดับ mythic มาตัวหนึ่งนะครับ ก็ ยังดีครับยังดี ก็คงต้องหาต่อไปนะครับ อาจจะผมอาจจะต้องดองเหรียญไว้เยอะๆจริงๆนะครับ แต่ถ้าจะให้แบบได้เร็วๆด้วยผมต้องแบบ ปั๊มด้วยนะครับ ปั๊มคือแบบลงแบบนี้นะครับ ระดับ Nightmare แบบ สิบเจ็ด สิบแปด นาทีผ่านนะครับ เพื่อที่จะได้เอาเหรียญนะครับ แล้วก็แบบกดคูณสองเหรียญอีก เดี๋ยวต้องลองดูครับ ยังไม่อยากไปซื้อใครนะครับ เห็นมีน้องมาขายให้นะครับ เออ ไม่เป็นไรครับ ผมใช้พลังดีเจก็เพียงพอนะครับ อัปเกรด Titan ที วี Man งั้นก็ไว้เปิดเอาเองครับ เฮ้ย เปิดเองดีกว่าครับ แบบลุ้นกว่า ผมก็จะ เห็นไหมครับ ผมก็จะเน้นอัพ ไอ Santa ที วี Man ให้เต็มก่อนเลยนะครับ แล้วก็ค่อยมาเพิ่ม unit ทีหลังครับ unit สามตัวคือเอาอยู่ครับ เห็นไหมครับ อย่างที่บอก wave ยี่สิบสามก็ยังเอาอยู่ครับ เห็นไหมครับ ซ้ายบนหนึ่ง หนึ่งอัน ขวาบนหนึ่งอัน <laughs> ขอเรียกมันเป็นอันนะครับ หนึ่งตัวเหรอ เออ หนึ่งตัวอัน ขวาบนซ้ายบนอย่างละตัวนะครับ กลางตัวเดียวเห็นไหมครับ แค่สามตัวเอาอยู่ครับ เห็นไหมครับ พลัง ดี เจ Speakerman โอ พี ขนาดไหนครับ นี่ครับ ใกล้เต็มแล้วซันสตาร์ทีวีแมนนะครับ แม็กละ อัปเกรดไปแล้วนะครับ คราวนี้เงินก็จะเข้ามาเต็มที่แล้วนะครับ อ่าเรียบร้อยครับเต็มสุดคราวนี้ผมก็ จะไปทำการสร้างค่ายกลนะครับไม่ใช่ค่ายกล สร้าง ดี เจ Speakerman นะครับเนี่ยก็จะไล่ทีละจุดนะครับไล่ซ้ายขวาครับ แล้วก็จะสลับใช้ ผมขอเรียกคิริโตะแล้วกันนะครับคิริโตะเวอร์ชันอัปเกรด ในในเปิดได้มาผมก็จะมาใช้หน่อยนะครับ นี่ครับผมจะสร้างค่ายกลนะครับให้วง skill หรือวง damage ของ ดี เจ Speakerman ได้โดนนะครับ ไอ้พวกหลุดไปก็เอาอยู่ครับเห็นไหมครับ เอาอยู่หมดครับระยะด้านหลังเห็นไหมครับขีดตรงด้านหลังมันก็ไม่โดนนะครับแต่พอมาถึงระยะเห็นไหมครับ damage เริ่มลดละโดนแล้วครับ รอดไหมนี่ รอดเอ้ยไม่รอดตายเรียบร้อยครับไป ไปละเอาอยู่ละ นอกนั้นผมก็พยายามอัพครับ แล้วก็จะสร้างนี่นะครับตัวกริด Cameraman นะครับ หลังจากที่เปิดได้มานะครับก็เอามาใช้หน่อยนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าไม่ใช้ เออ ที วีแมนไม่มาสักที เอาตัวนี้ไปเกิดแล้วกันอ่ะ อืมนี่ครับ ใส่เข้าไป ตึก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 โอ้โหรัวเอารับ <laughs> รับเฉย เออใช้ได้ใช้ได้ครับแต่ผมไม่สร้างเยอะหรอกครับจะเน้นดีเจดีกว่าครับ เพราะนี่มันเป้าเดียวครับแบบอัดรัวๆเนี่ยเป้าเดียว แต่พลังดีเจเนี่ยโอ้โห damage หมู่ครับวง skill คือหมู่คือโดนทุกตัวนะครับ ยังกับเวทหมู่ของเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ผมก็จะแบ่งเป็นซ้ายสักหกตัวนะครับห้านะครับให้มัน balance กัน จากนั้นผมว่าพอเงินคิดว่า อยู่ถึงละ พอละโยกขายแล้วสร้างอัปเกรดได้ผมก็จะขายตัวซานต้านะครับทีวีแมนครับตัวปั๊มตังครับแล้วก็มา เอามาตั้งสู้กับบอสเลยนะครับพวก ตอนที่จะถึง wave ประมาณสี่เจ็ดถึงห้าสิบนะครับ นี่ครับผมเล่นกลับมากลับมาช่วงที่อัปเดตอันนี้ใหม่ๆก็ต้องขอบคุณครับ สรุปยังไม่รู้ชื่อน้องเขาเลยครับพี่ให้ทิกนะครับแบบ ใช้ได้ยัน <laughs> ยาวๆครับมันก็ใช่จริงๆครับ เขาบอก unit ไหนก็ได้ ขอให้มีสักพี่ก็ใช้พลังดีเจก็พอนะครับ เขาพูดแค่นี้ครับ ตัวปั๊มตังตัวไหนก็ได้ แล้วก็มีตัวดีเจครับ คือไปได้หมด นอกนั้นพี่ก็ อยากเอา unit ตัวไหนที่พี่มีที่แบบเปิดได้หรือซื้อเข้ามาเงี้ย พี่ก็เอามาใช้ได้ครับ แต่ให้เน้นพลังดีเจก็จริง มันจริงที่เขาว่าจริงครับ ขอบคุณครับ <laughs> ล่าสุดก็ไม่รู้เปลี่ยนชื่อเป็นอะไรนะครับ ผมก็ไม่รู้ น้องร้อยชื่อนะครับ น้องพันชื่อ อ่า มาต่อครับเนี่ยครับ โอ้มันตีเร็วจริง แต่มันเป้าเดียวไง แล้วมันจะตีกระจายไง สมมติหลายหมัดใช่ไหมครับ อัดเข้าไป ตีจุบซ่วมใช่ไหมครับ คือมันตีเป้าเดียวไง แต่ดีเจเนี่ย โอ้โห วงกลมคือโดนหมดครับ เข้ามาคือ พี่แกขึ้นเสียงเอาหมดอ่ะ อ่า น่าจะครบแล้วนะครับ ครบ สิบห้า unit หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เออ น่าจะครบละ อ่า ยังไม่ครบ <laughs> เออ อ่ะ ได้อีกตัว ตัวนี้ไม่น่าได้นะ น่าจะ ครบละ ใช่ละ ก็ถือว่าเร็วนะครับ ไอ้คนที่มันถึงระดับ ห้าสิบ ช่วงมาแรกๆเขาใช้ Robux ซื้อเอาใช่ไหม <laughs> สงสัย มันก็เร็วเกินไปละ แต่ผมไม่ซื้อนะครับ ไปเรื่อยๆนี่แหละ เพราะว่าเรามีได้ดีเจแล้วมันก็ถือว่าคุ้มแล้วครับ เวฟ สี่สิบ แล้ว นี่ครับ ดูตี มันเร็วอยู่นะ สปีด แต่ระยะสั้นไปหน่อยนะครับ ระยะ ระยะเขาเรียกอะไร ระยะหมัด หรือการเข้าไปตีเนี่ย สี่สองแล้ว สบายสบายแล้วครับ จะมาแบบที่เราแบบต้องโยกจริงๆสำหรับผมนะ ที่ต้องโยกจริงคือช่วง เวฟที่ สี่เก้าครับ สี่เก้าห้าสิบ คือต้องโยกตัวที่พ้นระยะมาขายตรงด้านบนแล้วมา ด้านล่างครับ เพื่อความชัวร์ครับ ตอนนี้ผมก็ขาย Santa ที วี Man ไปนะครับ เนื่องจากว่า เงินงบประมาณมัน ถือว่าพอแล้วครับ ก็เตรียมโยกแล้ว เวฟที่สี่สี่ ฝั่งขวาก็เริ่มออกมาเยอะแล้วครับ หลังๆพี่แกก็ ปล่อย skill บ่อยเหลือเกินนะครับ หลับ หลับบ่อย โดนลูก missile โอเคครับ สี่เจ็ดก็เริ่มเยอะแล้วครับ เลือดก็เริ่มมโหฬารละ ผมก็เริ่มทยอยขายนะครับ มาตั้งใกล้ๆละ เห็นไหมครับ เวฟสี่เก้า จะเริ่มเข้ามาใกล้ๆแล้ว ผมก็รอบอสออกมาแล้วค่อยโยกขายอีกทีครับ แล้วก็มา วางที่ตรงกลางเลยครับ ก็พยายามไล่เช็คนะครับว่าหนีออกมาแล้วครับ บอสของเรา บอส เอ้ย บอส บอส ฝั่งนี้ถ้าวง skill วง damage มันไม่โดนแล้วผมก็จะขายทันทีครับ นี่ครับ ขายทีละอันแล้วก็มา ตั้งไว้ตรงกลางนะครับ อันนี้ก็ติดต้นไม้นิดนึงนะครับ ติดมันอยู่นั่นแหละไอ้ตรงนี้ <laughs> ครับ พอไม่โดนเราก็ขายนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ขายแล้วก็โยกมาตั้ง ตั้งใหม่นะครับ อันนี้ก็ติดต้นไม้นิดนึงนะครับ ผมดูมุมสูง ติดมันอยู่นั่นนะเอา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 เสียเวลาในการวางนะครับเห็นไหม นะครับ ถ้ารีบวางใกล้ๆมันก็จะทำความเร็วได้ดีนะครับ วางวางไปเถอะครับ ให้มันโดน จากนั้นผมก็เอาตัว Grid Cameraman มาต่อนะครับเนี่ย เปิด สุ่มได้ทั้งทีเอามาใช้หน่อยนะครับ นี่ครับขายมาครับ ตรงจุดนั้นไม่ได้ทำ damage ละ หมดหน้าที่ละ ยุบไปอยู่ตรงกลางนะครับ ขาย ขาย ไอตัวหลังรถไฟก็คือเอาอยู่อยู่แล้วครับ อันนี้ก็จะมาต้อนรับบอสนะครับ ตรงนั้นก็ขายครับ ขายหมดครับ Grid Cameraman ตรงที่อยู่บนด้านซ้ายมือของผมนะครับ อ่า นี่ มา ใส่มัน ใส่ เอองั้นเลยสับเปิดได้มา เอา จะหาทีวีแมน ได้อะไรไม่รู้มา ไม่รู้เก่งเปล่าเออ อัดเข้าไปลูก อัด เออ <laughs> เออ แล้วก็หลับบ่อยเหลือเกิน ติดแช่แข็งเห็นไหมนะ โอ้โห น้ำแข็ง ขึ้นหัวเลย อืม นี่ครับ เป้าเดียวก็อัดเข้าไปครับ ตึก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  เรียบร้อยครับสำหรับเวฟห้าสิบนะครับ ก็จบลงไปแล้วครับ ใช้เวลาไปประมาณ สิบเก้า นาทีนะครับ เออ ไม่เกิน ยี่สิบ นาทีถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับผม อ่า แล้วก็กลับมาที่ล็อบบี้นะครับ กล่องของขวัญมีตั้ง สามพัน นะครับ ผมก็เพิ่งจะมาว่างเคลียร์กิจกรรมนะครับ เพราะว่า ก็ยังไม่ได้มีเวลาเข้ามาเล่นมากนะครับ ก็แค่ถึงแค่นี่ระดับ สี่สิบ เองครับ ยังอีกนานอยู่นะ โอ้โห ห้าสิบ นี่ต้อง เล่นนานขนาดไหนวะเนี่ย ไอ้กล่องของขวัญนี่ก็ต้องซื้อมาด้วยนะครับ เพื่อที่จะปลดล็อก quest นะครับ โอ้ หลงผิด เราต้องเข้า shop ครับ เราต้องกดซื้อตรงนี้เนี่ย เออ ผมไปกดผิดเป็นนั้นอันนั้นใช้เงิน Robux ซื้อ ไอ้ Godly ตัวนี้ผมก็ยังไม่มีสักทีนะครับ โอ้โห ไม่เป็นไรครับ ดูเขาเล่นละ <laughs> เอาดีเจแมนดีกว่า ดีเจแมน เอาพูดผิด นั่นดีเจแมนอันที่ต้องด่ากลับใช่ไหมครับ <laughs> เดี๋ยวนะ ดีเจ Speakeeman เออ อ่า <laughs> เออ ไปพูดถึงเรื่องนู้น อ่ะ ต่อครับเนี่ย เดี๋ยวดูนะครับ เป็นยังไง สิบไปเลยครับหนึ่งหนึ่งไม่สิบเลยฮึบ เหมือนเดิมครับ ระดับ godly ผมก็ยังไม่ได้เหมือนเดิมครับ แต่ยังไงตรงนี้มันต้องเปิดนะครับเพื่อปลดล็อกเอาแต้มคะแนน quest นะครับ อ่ะสิบตัวก็ได้โอ้ <laughs> ไอ้พวกนี้ที่ไม่ได้ใช้เนี่ยผมจะขายคืน เอ็น พี ซี หมดนะครับขายคืนเกม อ่าเรียบร้อยครับนี่ครับ ก็ยังไม่ได้นะครับสำหรับไททันกล่องครับผมขอเรียกว่าไททันกล่องของขวัญนะครับ ระดับ godly ผมยังไม่ได้ครับ ตัวระดับ godly เดี๋ยวผมยังไม่มีสักตัวนะครับ นี่ครับ แต่ไม่เป็นไรครับได้ซันต้ามาแล้วถือว่าคุ้มแล้วครับ แล้วก็มีพลังดีเจ Speakerman ครับ ส่วนไอ้กริดคาเมล่าแมนผมก็ไม่ ก็เอามาลงบ้างนะครับเพราะว่านานๆทีเปิดได้ระดับแดงมาก็มาใช้บ้างนะครับเก่งไม่เก่งก็ไม่รู้ครับ ต้องไปใช้ก่อน นี่แหละครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ พามาทัวร์ map กิจกรรมของคริสต์มาสอีเวนต์นะครับ map ที่แจกฮีโร่โอ้พูดผิดครับแจก unit โหดนะครับ พลังดีเจ Speakerman นะครับ ก็ถือว่าโหดนะครับอ่ะ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ